กดไลค์ครับพี่น้อง กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
โอ้โห เปิดมาเกม <laughs> นี่นะครับ โอเคครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม field the cho ในเกม freeroam city นั่นเองนะครับผมเป็นเกมกากๆที่ไม่กากซะเลยนะผม เซิร์ฟที่เล่นประจำก็คือเซิร์ฟนี้นั่นเองนะ เรามาเลือกตัวละครกันเลย เอาแบบฮ่าๆมีไอรอนแมนด้วย มีโจร เนี่ยครั้งนี้เราจะมาเป็นตัวปวดครับผมใน โอเค เงินมีเป็นหมื่นแล้ว ครับผมเดี๋ยวเราไปเลือกรถเอาซะเลยแล้วก็เป็น แบบกากประมาณนี้นะ เราเอาอะไรดีครับทุกคน เอารถนะผมชอบใช้ลูคาติ เอ๊ะเอารถระดับแรกเลย เราแต่งสี <laughs> สีที่มันแบบ ฉูดฉาด นี่ รถฟรี เอาคันเร่งค้าง นี่ เฮ้ยดูไปดูมาก็เข้าเฉยเลยฮะ เกมนี้ก็ประมาณว่าแบบ ก็โอ้โหปะทะกับตัว <laughs> โอ้ย เออเอาดิโอ้ย เชี่ยล้มเลย เอาไปเว้ย แบบปั่นป่วนเมืองอะเออ คล้ายๆ GTA แต่ก็ไม่ใช่อะเออ ชนตำรวจ เออชนตำรวจชนตำรวจ โคตรชั่วเลย เราประชาชนเท่าเทียมกันฮะ แล้วก็ไม่มีวันพังอยู่แล้วแหละ ปะทะปะทะปะทะ เอ้ยไม่ ไม่เดินไม่เดินไม่เดินเอ้ยไม่เดิน มันอยู่ไหนแล้ววะ เออมาดีมาดี เออโอ้ ไม่เข้าเลย โอเค เราจะยังไม่ซื้อปืนนะครับผมเราจะไว้ซื้อใน EP หน้า EP หน้าจะไปเล่นเป็นตำรวจดีกว่า ไปดีกว่าฮะอันนี้ก็เป็นจุดเกิดนะเออเป็น เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูที่เล่น ถึงแล้วนะครับผมตรงจุดนี้ก็เรียกว่าสนามบินนะ เอาเงินเพิ่มเฉยเลยฮะ เสียงเครื่องบิน นี่โอ้ย ตัวนี้ก็เป็นสนามบินนะครับผม นะแล้วก็สามารถไปเล่นได้นะครับผม มีตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรล่ะไอ้แหลกแหลกแหลก เนี่ยครับผมอุ้ย มันเหมือน ที่ GTA อ่ะ GTA เขาจะมีด่านพวกแบบนี้ไหมแบบเขาขับรถไปแต่อันนี้ก็ ก็ถือว่าดีนะ ไว้ขับรถเล่น แล้วก็กลับมาที่สนามบินอะไรรถถึก แล้วผมวิธีการหาเงินนะครับผมก็ง่ายๆครับผมแล้วก็แค่เนี่ยไปทำพวกเนี้ยแบบปีนขึ้นไปเนี่ย ไปหาที่อุ้ย โอเค หาที่พ่น ที่ไม่มัน ลอยได้แบบพวกนั้นอ่ะ ประมาณนั้นแหละเราก็จะได้เงินแล้วล่ะ นะ เนี่ย ฟุ๊บอุ้ยตีลังกาอุ้ย เอ้โอ้โห ไฟมาแตงมาแตงมาแตง เนี่ยพวกอันนี้ก็ได้นะเนี่ยเห็นไหมเห็นด้านหน้าไหมครับทุกคนเนี่ยพวกเนี้ยได้เงินเห็นไหม ลอยขึ้นไปปุ๊บเดี๋ยวรอเงินเพิ่มครับผมเราจะ โอเคครับผมแล้วก็ไปเล่นบาร์แล้ว ต่อมาเราก็จะไปดูข้างบนนั้นน่ะบนนู่นนู่น ในทางขึ้น แล้วก็จะไปกันเลยนะฮะ โอ้ย โอเคจะถึงแล้ว เห็นไหมฮะเงินเพิ่มแล้วนี่ เห็นตัวเลขไหมครับผมเงินเพิ่มแล้วเงินเพิ่มแล้ว โอเคตรงนี้จะขึ้นยากหน่อย ต้องมีทักษะ ปึ๊บปึ๊บวุบวุบวุบ โอเคเข้าได้ละ ไปจอดรถไปจอดรถจอดรถ ดีไปอย่างง่ายเลย จอดรถจอดรถจอดรถ โอเค นี่ดูโก้ทันที ดูโก้อ่ะ เบรกไม่ทัน ตกเลย โอเค แม่อย่างเท่เลยเนี่ย เป็นภาพ ปกคลิปดีกว่าไหม โอเคสิ่งที่ผม ยังไม่รู้นะ ก็คือการไปตรงนู้นน่ะเราจะไปยังไง เนี่ยดูดิ เนี่ยมันมีทางให้เล่นอ่ะเหมือน GTA เลย แต่ผมไม่รู้ทางไง เนี่ยลงพวกแบบนี้ก็น่าจะได้เงินเหมือนกันนะ เฮ้ยมีคนถือปืนปะ ยิง ยิงอะไรเพื่อนไปแล้ว ไปแล้ว รถอื่นป่ะ รถไม่แรงเลย นี่ผมไอ้วงสีแดงๆนี่ก็ เป็นพวกอันนี้นะ ฟึบเนี่ยเราก็จะไปโผล่ด้านบนนะอุ้ย เออทำไมเราต้อง จบด้วยนะ
ทำอะไรเมื่อกี้อุ
นี่เอาดิเอาดิโอ้โหยับไปเลย โอเค ต่อไปแล้วเนี่ยเราจะมา ดังนั่นเองนะ เขาเรียกว่าอะไรแรมดังหรือว่าไงวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นไหมงั้นเพิ่มอีกแล้ว เนี่ยดังขึ้นโอเค เรากลับไปตั้งหลักแบบ เอ้าเสียงรถหาย โอเคดีละ ไป สุดขอบฟ้า <laughs> นี่ดีฟดีฟโอ้โหตีลังกา เรารอมันไหลลง เอ้ยกลับมาแล้ว เฮ้ย นี่ทับเลย ทับดิทับดิ รถสีไม่สวยเลยว่ะขอเปลี่ยนสีก่อนละกัน แล้วเปลี่ยนสีได้ใช่ไหม สีดำเนี่ยเอารถดอมเลย เอา นี่เฮ้ยคันเร่งค้าง โอ้โหยังเท่เลย ดูมิโทเรโตบอดี้ ต้องตัวใหญ่อีกนิดนึง อันนี้ปกคลิปดีกว่าเลยดูมิโทเรโตโทเบโต แต่เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งแล้วกันนะ ตรงนี้เป็น ค่ายทหารนะครับผมถ้าดูไม่ผิดนะ เนี่ยเป็นค่ายทหารอุ้ย อุ้ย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  ค่ายทหารนะครับทุกคน นี่ครับผมไม่ นะโผตัวครับ เอาเฮ้ย มาดิก็มาดิมาดิ <laughs> ก็มาดิ <laughs> ไม่แน่นี่วะเองอะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะครับผมนี่มันจะมีที่ดาวอยู่ตรงนี้นะครับผม ใครมันกระโดดสูงจังวะแอมเมนป่ะนี่ โอเคครับผม แล้วก็จะไปที่ต่อไปกันเลยนะ มาเมืองนี้รู้สึกอุ้ย what อะไรกันนี่เมื่อกี้อะไรผ่านไปวะ โอเคครับผมเราจะไปดูสถานที่ต่อไปนั่นเองนะครับผม รีวิวเมืองรีวิวเมืองรีวิวเมือง นั่นก็คือตรงนี้นั่นเอง เป็นจุดขับรถนะครับผม วิธีการเข้าไปอ่ะ นะทุกคน มันไม่มีเลยเว้ย เนี่ยเราต้องทำงี้เอาเว้ย กระโดดเข้าไป เดี๋ยวลองไปหาจุดเริ่มต้นก่อน อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ <laughs> กระโดดไปเงี้ยแหละ อันนี้เป็นสนาม แข่งรถนั่นเองนะผมเป็นสนามแข่งรถนะครับทุกคน ก็นะ นี่ ฮึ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  โอเคครับผม ก็น่าจะมีการอัปเดตมาหน่อยนะผมรู้สึกว่า มอไซค์น้อยไปนะผมเครื่องบินก็น้อยไป หรือว่าไม่ต้องก็ได้มั้งปืนอ่ะ อยากให้มีอาวุธระยะใกล้บ้างนะครับทุกคน นะ ช่วยกัน เฮ้ยรอใครนี่ โอเคเดี๋ยวเราไปจุดเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นไม่ใช่ตรงนู้นนะผมแต่เป็นตรงนี้ นี่ไงครับแผ่นไม้เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นนั่นเองครับผมแล้วเราค่อยไปเบิกใหม่นะ โอเคนี่เขาเล่นค้างอีกแล้ว เมืองนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปตามไป มาเดมาเด ไป อื้ออื้อ เลยไปมีล้อหลุดด้วย เอาเงินเพิ่มไงวะเนี่ย เดี๋ยวไปคันอย่างเงี้ยคันเร่งค้าง ตัวชิด3 2 1ไป อุ้ยเปิดมาก็จะชนเลย อุ้ย อุ้ย โอเคอุ้ย ตั้งหลักไว้ฟุ๊บ โอเคสวย <laughs> ชนทุกขอบ อึ วู้ โอ้โหเทเกอร์นะครับ เฮ้ยมีคุณตำรวจ เฮ้ยไม่ใช่คุณตำรวจนี่ว่า สวัสดีพ่อหนุ่มอ้าว JS ชื่อแจ๊ดปะวะ ไปทางนี้ดีกว่าไป เดี๋ยวเราไปดูอีกสถานที่นึงครับผม จริงๆเมืองนี้ก็ใหญ่อยู่นะผม แต่มันแบบ <laughs> อุ้ย พื้นโล่งมันใหญ่ไงพื้นโล่งแบบพื้นมันโล่งอ่ะมันสูงอ่ะ ใช่ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนนั้นกันเถอะครับทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นทางนี้แหละอย่างเราพี่เลนไงตอนเด็กๆใครเคยเป็นบ้างครับผม ทางขึ้นดีๆมีไม่ขึ้นไปขึ้นทางลงอ่ะเนี่ยแหละ เด็ก <laughs> ผมก็เคยเป็นนะ ใครเป็นฝากคอมเมนต์นะครับ อุ้ยโอ้โห รถกูยิ่งอืดอยู่เนี่ย อุ้ยโอเค รถกากจัง โอเคมาถึงครับผม เนี่ยผมเดี๋ยวผมมาไปดูครับผมทางลง อยู่ทางนี้เอ้า <laughs> ไม่ใช่ ไม่ได้มาทางนี้ เงินเพิ่มเฉยเลย จะติดกับต้นไม้อย่างเดียวไม่ได้นะครับทุกคน นี่นะผมเป็น เนาะเห็นตึกอยู่แถวๆนี้ นี่ ตรงนี้ เป็นบ้านหลังหิน เป็นตัวเช็คดูครับผม อุ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ย มันคือการซ่อนตัวขั้นสุดยอด เราดันรถเข้าไปก่อน เฮ้ย รถไหล ดัน รถมันเบาขนาดนั้นได้เหรอ <laughs> ดันซ่อนไว้ โอ้โห ประตูนี่ใหญ่เท่าฝาบ้าน ดิครับ บ้านเปรตหรือไงวะเนี่ย เดี๋ยวดู รถไหลช่างเถอะไป เราไปที่อื่นกันเถอะเพิ่งรู้แล้วเนี่ยครับผมไม่ได้เคยเข้าไปเลย ไป เดี๋ยวเรา ไปสำรวจที่อื่นกันดีกว่านะครับผม ไป โอ้ยเครื่องบิน บินโคตรต่ำเลย ดิ เป็นพื้นที่แถบทะเลทรายนะผมเมืองนี้ เป็นเมืองแถบทะเลทรายนะครับผม เดี๋ยวไปดู โอ้ย เดี๋ยวเราไปดูเมืองต่อไปกันเลยนะครับผม ต้องขับตามเส้นทางไหนครับ จะมีอีกประมาณ3ที่มั้ง3หรือ2ที่เนี่ยแหละ นะที่ผมไปเจอมานะครับทุกคน เนี่ยผมนี่ก็คือ1ที่นะครับผมเป็น ศูนย์สมุนไพรนะ นี่ตรงนี้ก็มี ซาก ตึกนะ ไม่ใช่ตึกดิสะพานที่พังมาแล้ว แล้วเขาได้มาสร้างสะพานนี้เป็นสะพานใหม่นะผมสะพานยุคใหม่แล้วนะผม โอ้โห เอาเงินเพิ่มได้ไงวะ แถวนี้ผมเป็นแถวพวกไอ้รถพวกเนี้ย ปีกันเพียบเลย ไม่รู้มาอยู่กันทำไม บ้านนี้ทะลุได้ไหมอ้าวทะลุไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูในนั้นกันดีกว่าครับ เดี๋ยวดูเอ้ยบ้านหลังนี้ผมยังไม่เคยมาดูเลย โอเคไปเดี๋ยวเราไปดู มันไม่รักรถ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ไหนดูสิ โอ้โหบ้านนี้ใหญ่เกิน ติดอะ เอาค้าง จบละ ใช่ไหม โอเค ค่ะ ค้าง ไม่น่าเข้าเลย บ้านอาถรรพ์ ตรงนี้โอ้โหเตาเผายังใหญ่เลย นะครับผมนี่ก็เป็นซากบ้านร้างครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเรา เนี่ยผมบ้านร้างอะซากบ้านร้างเราห้ามเข้าไปเด็ดขาดนะ เบิกรถไปก่อนไป คันเร่งชอบห่างนะครับ มาเราขับตามเส้นทางไปดีกว่า ไป ดี อุ้ย ชนอะไรวะ อ๋อ เขาตัดไปเสมอกัน โอเคเขาทำพื้นที่ไม่ค่อยเสมอกันเท่าไหร่ <laughs> เอาเงินเพิ่มเฉยเลยเฮ้ยมีคนด้วยว่ะ โอ้ มาเดี๋ยวช่วย อุ้ยอุ้ย เนี่ยผม ที่ต่อไปก็เป็น เมืองครับผมเป็นเมืองเมืองนึงครับผมอยู่บนเขาอะนะครับอยู่บนภูเขานะ รถไฟ เสียงเครื่องบิน ดีครับผม เมืองอะไรไม่รู้นะครับ รู้แค่ว่ามันเป็นเมืองอะครับ เมืองที่สามารถทะลุได้อะ ยังโหดเลย เฮ้ยผมเพิ่งเห็นเฮ้ยเดี๋ยวเราไป สำรวจเมืองกันก่อนนะครับผม ตั้งแต่เลี้ยวขวาไปก่อนนะครับผม เนี่ยไฟจราจรไม่มีครับผม ก็เนี่ยครับผมเป็นเมือง เมืองนึงไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ มีประชาชนไม่ค่อยมาอยู่กันแถวๆนี้ สงสัยเป็นเมืองร้างนะผมประชาชนไม่ค่อยอยู่ ด้านหน้านี่น่าจะเป็นสนามบิน ทะลุอย่างนี้เลย เนี่ยผมน่าจะเป็นสนามบินนั่นแหละ เฮ้ยเรารีวิวเมืองไม่จบเลยอย่าเพิ่งดอกเลือก ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกอันนี้ครับผมนี่ผมไม่ได้มาดูเลยอันนี้คืออะไรหรออ๋อน้ำมันหมด ปุ๊บ โอ้ สีนี่ใช่เลยนะนี่ อ๋อไม่ได้ ไปกลับ เดี๋ยวเราไปดูสนามบินกันต่อนะครับผมเราจะขับไป ตรงสนามบินนั่นเองครับผม จะปะทะแล้ว ไปจังหวะนี้หาที่ดังก่อน โอเคเล็งให้พร้อม โอ้กลางเป๊ะเลย ไป 3 2 1ฮึบ สวย ได้เงินเร็วจังวะ เช็คดูก่อนปลอดภัยไหม โอเคหน้าผาปลอดภัย เดี๋ยวเราไปดูอีกที่นึงนะผมเห็นเป็นสะพานแวบๆนะ เห็น เฮ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยผม เนี่ยเป็นสะพานนั่นเองเอ้ยเป็น เขาเรียกว่าอะไร เออก็นั่นแหละสะพานอุ้ย สะพานที่แบบว่า อุ้ยอย่าตกน้ำนะตกน้ำนี่คือไม่รอด เราข้ามไปอีกฝั่งได้ปะ ไม่ได้ ต้องทำได้สิ กดบีไว้แหก นี่ไง โอเคนึกว่าเมืองเงียบ โอเคนะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนี้เป็นทางขึ้นใช่ปะ ไอ้กูจะขึ้น <laughs> เนี่ยคนจะขึ้น <laughs> โอ้โหมันลอยอย่างนั้นนี่ อ้าว ทะลุคนไปเลย นี่กูเป็นวิญญาณปะดิ โอ้กูเป็นวิญญาณปะดิ เดี๋ยวผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ